สามสิ่งต่อไปนี้นะครับ ไม่ควรเก็บไว้ในบ้านโดยเด็ดขาดนะครับ ยิ่งเก็บยิ่งจนยิ่งมีอุปสรรคปัญหา
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับให้เคล็ดลับความรู้นะครับสามสิ่งต่อไปนี้นะครับ ไม่ควรเก็บในบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นพลังงานด้านลบนะครับอ่ะยิ่งเก็บเนี่ยยิ่งมีอุปสรรคปัญหานะครับทำมาหากินได้ยากนะครับทำมาหากิน แล้วมีเรื่องเดือดร้อนขึ้นนะครับ ก็สามสิ่งนี้ใครมีในบ้านเนี่ยควรเคลียร์ควรอ่าเอาออกไปจากบ้านนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำนะครับ ใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวด ทั้งหมดเนี่ยเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ แก้ดวงชะตา โอเค เดี๋ยวมาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ เนื้อหานี้เนี่ยก็คือสามสิ่งนะครับที่เป็นพลังงานด้านลบในบ้านไม่ควรเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเจอกับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ เจอกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคปัญหานะครับ ก็เคลียร์ได้ก็ควรเคลียร์ออกจากบ้านไป เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือแก้วที่แตกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วที่ใช้ในการกินน้ำดื่มน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าถ้วยชามจานชามที่แตกแล้วที่เป็นแก้วนะครับ ก็ไม่ควรจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเนี่ยคือมันมีโอกาสที่จะบาดมือคนในบ้านนะครับ มันมีโอกาสที่จะบาดปากโดนคนในบ้านนะครับ ทำให้คนในบ้านเนี่ยเจ็บตัวเดือดร้อนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้ไม่ควรเก็บนะครับ ในทางของโหราศาสตร์เนี่ยก็แก้วที่แตกหรือจานชามที่มันแตกไปแล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานด้านลบนะครับ อาจจะทำให้มีอุปสรรคปัญหาในการทำมาหากิน มีอุปสรรคปัญหาในด้านการหาเงินหาทองนะครับ เรียกได้ว่าหาเงินมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่นะครับ ทำให้มีอุปสรรคปัญหาในการทำมาหากินในการ สร้างชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าบ้านไหนนะครับที่มีแก้วน้ำนะครับ จานชาม ถ้วยชาม พวกภาชนะที่มันแตกแล้วเนี่ยก็ควรเคลียร์ควรนำไปทิ้งนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีความเสี่ยงต่อการที่มันบาดคนในครอบครัวแล้วนะครับ ยังมีโอกาสที่จะทำให้เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่นะครับ ได้มาก็ใช้หมดไปนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ไม่ควรเก็บไว้ในบ้านนะครับ อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือกระจกแตกนะครับอ่ะกระจกแตกเนี่ยในด้านของวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับ ก็คือมันคมมากนะครับ กระจกเนี่ยคมกริบเลยนะครับ ใครเคยลองจับปลายๆเนี่ยจับเบาๆเนี่ยยังคมกริบๆเลยนะครับ ถ้ามีกระจกแตกในบ้านนะครับ ควรที่จะรีบเคลียร์รีบนำไปทิ้งให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ากระจกแตกเนี่ยหนึ่งคือบาดคนในบ้านได้นะครับทำให้คนในบ้านเจ็บได้นะครับสองนะครับมีพลังงานด้านลบนะครับ อาจจะเรียกวิญญาณ เรียก สัมภเวสีนะครับ เรียกสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ยเข้ามาได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยกระจกแตกเนี่ยบ้านไหนที่มีนะครับ ควรเคลียร์ควรนำไปทิ้งให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า จะปลอดภัยกับคนในบ้านนะครับ ทั้งในทางการใช้ชีวิตนะครับ และก็ทางฮวงจุ้ยด้วยนะครับ เรียกได้ว่ากระจกแตกเนี่ยกับชามแตกเนี่ยคือสองสิ่งที่ควรเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นถ้าโดนคนในบ้านเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้คนในบ้านเนี่ย เจ็บตัวกันได้นะครับ อย่างที่สามนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญและต้องเคลียร์ออกไปนะครับ นั่นก็คืออาหารที่เสียแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆท่านใดเป็นบ้างไหมครับ คืออันนี้ผมพูดตรงๆนะว่าบ้านผมก็เป็นนะครับ ก็ รับสารภาพนิดหนึ่งนะครับ ก็คือพวกเคยไหมแบบในตู้เย็นอ่ะมันจะมีชั้นหนึ่งอ่ะที่อยู่ข้างๆตู้เย็นอ่ะ แล้วเราชอบเอาอะไรไปหมักหมักหมกหมกไว้อ่ะ บางทีอาจจะเป็นพวกซอสที่ได้มาจากร้านนั้นร้านนู้นร้านนี้นะครับ เราก็หมกหมกเอาไว้ บางทีเป็นซื้อผลไม้มาอย่างเงี้ย มันก็จะมีพริกกะปิเกลือแถมมาใช่ไหม บางทีก็หมกหมกหมกไว้อย่างนั้นน่ะ คือ บ้านผมก็เป็นนะฮะ บอกไว้ก่อน ออกตัวก่อนบ้านผมก็เป็น ไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องดราม่านะครับ บ้านผมก็เป็นนะครับ ไอ้พวกเนี้ยควรจะเคลียร์ออกไปนะครับ พวกอาหารที่มันเสียแล้ว อาหารที่มันบูดแล้วนะครับ หรือพวกเครื่องปรุงต่างๆที่มันเสียแล้วที่มันหมกตามตู้เย็นเนี่ย ควรเคลียร์ออกไปนะครับ เพราะถ้าคนในบ้านเข้าไปกินเนี่ย โอ้โห ค่ารักษาแพงกว่าค่าอาหารซะอีกนะครับ เผลอๆ และที่สำคัญเลยเนี่ย ทำให้ตู้เย็นสกปรกเป็นพลังงานด้านลบด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาหารเสียอาหารบูดอะไรพวกที่มันหมกๆอยู่ตามชั้นในตู้เย็นเนี่ย เคลียร์ๆออกไปบ้างนะครับ ก็ ค่อยๆเคลียร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยู่ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวไงเราอาจจะอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บางคนอาจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ เขาอาจจะบอกว่าเออเก็บๆไปเถอะไม่เป็นไรตู้เย็นมีที่นะครับ ก็จริงๆเนี่ยควรเคลียร์ออกมานะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเอ้ย อะไรที่มันเสียแล้วอะไรที่มันยังไม่เสียนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นเลยนะครับ ก็คือ ไอ้ของพวกเนี้ยเราไม่ได้ใช้ไม่ได้กินหรอกเชื่อผมเถอะถ้าคุณหมกไว้นานๆเป็นหลักเดือนเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ต้องใช้คุณไม่ต้องกินแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อะไรที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้กินเนี่ยก็เคลียร์ๆมันออกไปนะครับ พวกซอสที่ได้มาจากร้านต่างๆ น้ำจิ้มต่างๆนะครับ ที่แบบหมกๆไว้อะ <laughs> อันนี้ไอ้พวกเนี้ยควรเคลียร์ออกนะครับ เพราะว่านอกจากทาง โภชนาการที่ไม่ดีแล้วเนี่ยในทางฮวงจุ้ยก็ไม่ดีนะครับ การมีตู้เย็นที่สกปรกเนี่ยก็ส่งผลถึงเรื่องการทำมาหากินนะครับ เก็บทรัพย์เก็บเงินเก็บทองได้ยากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามสิ่งนะครับที่ควรเคลียร์ออกจากบ้านให้ไวที่สุดอย่างแรกคือพวกถ้วยชามภาชนะกินอาหารที่มันแตกไปแล้วนะครับ ต้องเคลียร์ให้ไวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะบาดปากคนในบ้านได้นะครับสองนะครับก็คือพวกกระจกแตกนะครับ กระจกแตกเนี่ยโอ้มันบาดได้ทั่วตัวเลยนะครับ เพราะมันคมมากๆ และที่สำคัญเนี่ยก็คือ อาจจะเรียกวิญญาณที่ไม่ดีเข้ามาด้วยนะครับ บางทีกระจกแตกเนี่ยอันตรายมากๆในทางฮวงจุ้ยนะครับสามนะครับก็คือพวกอาหารที่มันเสียแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่หมกตามข้างๆตู้เย็นอ่ะชั้นข้างๆตู้เย็นอ่ะไอ้พวกนี้ก็ควรเคลียร์ออกไปนะครับ ทั้งสามอย่างนี้ผมเชื่อว่า มันไม่ได้ขัดทั้งหลักฮวงจุ้ยและไม่ได้ขัดทั้งหลักวิทยาศาสตร์นะครับสามอย่างนี้เขาเรียกว่ามันไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันได้ทั้งหลักฮวงจุ้ยแล้วก็หลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครอยากเสริมดวงฮวงจุ้ยง่ายๆในบ้านนะครับ เคลียร์สามอย่างนี้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องอื่นๆ เกร็ดอื่นๆ เคล็ดลับอื่นๆเนี่ยผมจะค่อยๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามช่องเราอยู่นะครับ ก็วันนี้เอาเคล็ดลับง่ายๆสามอย่างที่ควรเอาออกไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีบางคนถามว่ารูปบรรพบุรุษหรือว่ารูปคนที่จากไปแล้วเนี่ยควรเก็บไว้ไหม จริงๆรูปบรรพบุรุษเนี่ยดีกว่าสามอย่างนี้นะฮะ <laughs> สามอย่างนี้อันตรายนะครับ ควรเคลียร์ออกไปนะครับ แต่รูปบรรพบุรุษเนี่ยถ้าเราวางถูกจุดวางถูกที่วางดีๆ บรรพบุรุษพลังของบรรพบุรุษเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามสิ่งแรกเนี่ยที่ต้องเคลียร์ออกไปก่อนคือสามสิ่งที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามแก้วที่มันแตกนะครับ หรือว่าจะเป็นกระจกหรือว่าจะเป็นอาอาหารที่เสียแล้วบูดแล้วที่หมกหมกไว้ในตามซอกตู้เย็นเนี่ยพวกนี้เคลียร์ออกไปให้เร็วที่สุดแล้ว ฮวงจุ้ยบ้านท่านเนี่ยจะดีขึ้นแบบเร็วมากๆนะครับสามสิ่งนี้ใครที่อยากจะจัดฮวงจุ้ยง่ายๆอ่ะเคลียร์สามสิ่งนี้ออกไปจากบ้านก่อนรับรองเลยว่าปัญหาอุปสรรคชีวิตต่างๆของท่านเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ หวังว่าจะลองไปทำตามดู ทำตามแล้วได้ผลยังไงก็มาบอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณในทุกๆการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับ สวัสดีครับ